รุ่นท็อปสีหายากราคาโดนใจจะสวยจะงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับผมตอนนี้เลยนะครับเป็น Mitsubishi Triton Plus Cab นะครับเครื่องยนต์ 2.4 GLS รุ่นท็อปของในโฉมนี้เลยก็ว่าได้นะครับในโฉมนี้ก็คือเป็นใน เวอร์ชั่นที่ว่าเป็นแคปยกสูงนั่นเองนะครับเรามาในราคาเพียงแค่ 400,000 กับ 9,000 บาทนะครับผมเพียงแค่ 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมรองรับมากับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ รถสี สวยนะครับผมอันนี้เดิมทีเป็นสี มันออกเป็นเทาๆเขียวๆนะครับเป็นสีหายาก มองในกล้องมันอาจจะออกจะเป็นโทนดำไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัวจริงมันจะเป็นสีเทาเขียว เรื่องล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นล้อเดิมศูนย์ขอบเท่าไรเอ่ย ขอบเท่าไรเอ่ยขอบ17 นิ้ว <laughs> นะครับ ยางใหม่ปี 22 นะครับ ช่วงล่างเดิมสวยนะครับด้านข้างก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมุมกระจก ให้เรียบร้อยนะครับชุดมือเปิดโครเมียม ที่สำคัญมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกทั้ง2ด้านนะครับ อย่านะครับ <laughs> แล้วก็เป็นรุ่นที่ว่าแคปเปิดได้ เดี๋ยวเราลองดูกันสักเล็กน้อยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆเลย แล้วก็รถที่ของเรานะครับเราก็ขายให้ดูให้เห็นกันแบบจะๆได้ทุกซอกทุกมุมนะครับรถมีการเก็บสีเคลมสีแล้วก็ให้ดูได้เลยนะครับบางทีรถเคลมสีก็ใช่ว่ารถจะต้องมีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำ <laughs> นะครับก็คือบางทีเจ้าของเดิมเขาไปเคลมประกันศูนย์หรือว่าเคลมประกันประเภทหนึ่ง นะครับมันก็เลยอาจจะอาบน้ำให้ใหม่หรือว่าเก็บสีที่แบบสะอาดรอบๆคันเลยนะครับเดี๋ยวดูช่วงล่างกันสักเล็กน้อยนะครับช่วงล่างก็มีการพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับชัดซีสวยๆเลย ก็จะได้ไม่ต้องผุไม่ต้องอะไรนะครับใช้งานกันแบบยาวๆเลย ยางใหม่เปลี่ยนให้ทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะครับ มาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็มีกล้องถอยหลัง นะครับโลโก้โครเมียมครบทุกจุดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นวัตกรรมใหม่นะครับ MIVEC Clean Diesel นั่นเอง ก็อัตราเร่งการตอบสนองดีกว่ารุ่นก่อนและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมนะครับรุ่นนี้ก็เป็นตัว181แรงม้านะครับติดตั้งกันชนท้ายเรียบร้อย มาดูด้านนี้กันต่อ เดี๋ยวแวะดูช่วงล่างกันสักนิดนึงนะครับ ช่วงล่างก็เดิมสวยเหมือนกัน เราจะบอกว่าท่อไหม้ขนาดนั้นก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารถมีการใช้งานมา พอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า นะครับทางด้านนู้นก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็มีตัวปรับแล้วก็พับกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างตัวนี้สักนิดนึง ก็ค่อนข้างเดิมนะครับรถได้เดิมไม่มีประสบอุบัติเหตุมาหนักๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีกุญแจ ดอกรีโมทแบบนี้1ดอก โอเคก็เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันต่อนะครับ นะครับผมก็สำหรับภายในนะครับอันนี้ก็จะเดี๋ยวรีวิวเรื่อง จอก่อนละกันนะครับ สำหรับจอนะครับอันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเล่นเพลงผ่านมือถือได้เลยแล้วก็เลือกมาที่เมนูก็ได้นะครับมาที่เมนูก็ไปตั้งค่านะครับตั้งค่าโทรศัพท์บลูทูธแล้วพวกนี้นะครับเราก็ เข้าไปเชื่อมต่อได้เลย โอเคนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับหรือว่าเข้าตั้งค่าโทรศัพท์หรือนี่เลย เข้าไปที่ระบบนำทาง นะครับก็จะมี เรื่องของระบบนำทางให้นะครับนี่คือแสดงผลปัจจุบันนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหนแต่ถ้าคุณลูกค้า ซื้อรถคันนี้ไปต่อนะครับคุณลูกค้าก็สามารถไป ตั้งค่าใหม่หมดได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องไปปักหมุดตรงนู้นตรงนี้นะครับก็คือ เป็นเจ้าของท่านใหม่ได้เลยนะครับ ก็จะหรือไม่ก็เวลาสตาร์ทรถเข้ามาก็จะกดเข้ามาในเมนูหรือว่าเลือก map ได้อะไรได้นั่นเอง นะครับส่วนในเรื่องของเรื่องแอร์ก็สามารถปรับ auto ได้เลย นะครับ ปรับ auto ได้อะไรได้หรือว่าเป็น manual ก็ได้ส่วนไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB นั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของเกียร์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น6เกียร์นะครับแต่นี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะชอบแบบเป็นงานหุ้มหนังนะครับก็เหมือนแบบหุ้มทับไปใหม่หัวเกียร์มันอาจจะไม่เห็นนะครับส่วนก็คือใส่เกียร์1 2 3 4 5 6นะครับปกติส่วนเกียร์ถอยก็คือเป็นเกียร์กดนะครับกดลงไป นะครับผมแล้วก็ดันไปล็อกที่2ให้สุดแล้วก็ดันขึ้น แล้วกล้องก็จะติด แบบนี้ นะครับ นี่คือเกียร์ถอย ก็จะเป็นพวกเบรกมือแล้วก็เก๊ะ ใส่ของนะครับเกสของมีวางด้านบนแล้วก็ ด้านล่าง นะครับ
ตรงนี้ซ่อนตังเมียได้เนี่ย
<laughs> ซ่อนได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของเลขไมล์กันนะครับ มันจะปรับเบาะลบนิดนึง คันนี้รถปี 2015 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กว่าโล 121,000 กว่ากิโลนะครับ
ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะ
ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สำหรับด้านนี้ก็ตามที่ได้เห็นเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทนะครับกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองแพนดู คอนโซลด้านหน้ากันว่า มีร่องรอยขูดขีดหรือเปล่านะครับ อาจจะนะครับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับตามอายุการใช้งานจะบอกว่าเอ้ยมันเลี่ยมเหมือนรถใหม่เลยก็เป็นไปไม่ได้
ตรงนี้ก็คือมีหน่อยหนึ่ง
อาจจะเป็นตำหนิพวกคราบกาวพวกนี้ที่แบบอาจจะตั้งพระหรือว่า
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านนับถือ
นะครับ
ส่วนคันนี้นะครับนี่เลย ตามราคาที่ได้แจ้งนะครับ 409,000 บาทนะครับรถปี 2015 เป็นเครื่องยนต์ 2.4 GLS นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปของ แคปยกสูงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทได้รีโมท
อืม
กุญแจนะครับได้จอเครื่องเล่นได้กล้องถอยหลังแล้วก็ที่สำคัญคือได้ระบบนำทางแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเป็นรถลำดับที่1มาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดชื่อ เจ้าของเดิมก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อันนี้นะครับปี 2015จดทะเบียนมิถุนาปี อะไรเอ่ย58 นะครับเป็นรถลำดับที่1มา
อืม
โอเค เดี๋ยวดูด้านบนกันสักเล็กน้อยนะครับ ฝ้าเพดานก็อาจจะมีบ้างนะครับพวกรอยเจิมแต่ว่ามันก็จางๆแล้วแหละนะครับก็อาจจะมีบ้างแบบรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่าได้ผ่านการใช้งานมา เราก็ให้เห็นกันตามจริงเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยก็จะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับมีด้านนี้แล้วก็ด้านแถบคนนั่งนะครับส่วนเอกสาร นะครับในเก๊ะอันนี้ก็จะมีพวกเอกสารให้อะไรให้นะครับมีอันนี้ ยังอยู่ เกี่ยวกับเรื่องเสียงเรื่องระบบนำทางพวกนี้นะครับมีให้เรียบร้อย โอเคก็เดี๋ยวเราไป รับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับผมไปกันเลยครับ เราก็มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับหลังจากที่ได้ดูกันภายในเรียบร้อย เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยมีเบรก ABS ให้นะครับ เครื่องยนต์ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ลงน้ำยาถามว่าทำไมไม่ลงน้ำยาให้เราจะลงน้ำยาให้วันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับเพราะว่า ฉีดน้ำยายังไงมันก็เงาหมดแหละนะครับพอมันเงาปุ๊บถึงคุณลูกค้าจะดูไม่รู้เรื่องแล้วว่าสรุปอะไรมันมีคราบน้ำมันเยอะอะไรหรือเปล่านะครับเราก็ให้ดูกันแบบสดๆให้ดูแบบแห้งๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะจ๊ะ สวยสดงดงาม แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะครับถ้าดูแลมาไม่ดีจริงนะครับยังไงก็ยุ่ยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็อาจจะมีบ้างรอยลอกนิดๆหน่อยๆ นะครับเพราะว่ารถมันก็ผ่านการใช้งานไปแล้วแต่ว่าไม่ถึงกับเละเทะแบบอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนที่สำคัญเลย Mitsubishi นะครับ จะมีเป็นสติกเกอร์มอกแบบนี้ ถ้าว่าไม่มีอาจจะยอดจัดอาจจะได้น้อยลงหรือว่าบางทีไฟแนนซ์อาจจะไม่ได้รับจัดนอกจากว่าเป็นรถกระบะซิ่งที่เปลี่ยนฝากระโปรงอันนั้นก็คือไปอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton Plus Cab 2.4 GLS คันนี้นะครับผมมาในราคาเพียงแค่ 409,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมและสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ